ทีนี้ญาติโยมสาธุชนอยากจะฝากเราท่านทั้งหลาย ให้สิบอย่างที่ไม่ต้องใช้เงินโยม ให้รอยยิ้ม ให้ความรัก ให้ความเมตตา ให้อภัย ให้กำลังใจ ให้คำแนะนำ ให้โอกาส ให้ความไว้วางใจ ให้คำพูดที่ไพเราะ ให้ความสำคัญ โยมทั้งสิบอย่างนี้ยิ่งให้ออกไปจะยิ่งได้กลับมา เหมือนเรายิ้มให้กระจก กระจกมันก็จะยิ้มให้เรา เหมือนเราเอาหัวที่ไปทิ่มกระจกก็ นะฮะ นั่นแหละท่านทั้งหลายนะฮะ <laughs> เราให้อะไรกับใคร นะ มันก็จะได้อะไรกลับมาจะได้แหละนะฮะ และให้ที่ไม่เสียเงินก็ตามที่พระอาจารย์ว่า นะฮะ โยมอาตมาภาพพูดอยู่เป็นประจำว่าเราท่านทั้งหลายจะเก่งจะรวยจะสวยขนาดไหน จะมีตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหน จะเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรฆราวาสญาติโยมเราก็มีเวลาบนโลกนี้แค่สามวัน ก็คือเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ เมื่อวานใช้ไปแล้ว วันนี้กำลังใช้อยู่ พรุ่งนี้ไม่รู้จะได้ใช้ไหม หรืออะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ให้รีบทำนะโยมนะ ฉะนั้นเรามีเวลาบนโลกใบนี้เพียงแค่สามวัน นะฮะ โยมลมยังเปลี่ยนทิศชีวิตยังเปลี่ยนแปลงพระอาทิตย์ยังอ่อนแรงไฟที่ร้อนแรงยังเย็นลง แต่สิ่งเดียวที่มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนก็คือความจริงนะโยมนะ อ่า อยากจะฝากเราท่านทั้งหลายข้อคิดในการใช้ชีวิตนะฮะ โดยเฉพาะยันกันท้อ คนเราทำอะไรใจอย่าท้อ ถ้าท้อก็อย่าถอยนะโยมนะ ถ้าถอยก็อย่าถอน ถ้าถอนก็ปักหลักสู้ใหม่ ทำมันอีกโยมก็จะพบกับความสำเร็จ นะฮะ และอยากจะเชิญเราท่านทั้งหลายได้เข้าวัดเข้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลนะโยมนะ วัดความคิดว่าคิดร้ายหรือดี วัดความดีว่าเคยมีไหมนั่น วัดความดันว่ามันสูงหรือต่ำ วัดความจำว่ามันจำได้ดีไหม วัดหัวใจว่ามันเต้นเร็วหรือช้า วัดสายตาว่ามันยาวหรือสั้น วัดสังขารว่ามันตึงหรือยาน วัดสันดานว่ามันดีหรือชั่ว วัดใจตัวว่ามันต่ำหรือสูง ผู้ใด หากเข้าได้ครบทั้งเก้าวัดนี้โยมผู้นั้นย่อมเจริญรุ่งเรืองแน่นอน นะฮะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายถ้าเราหัดแบบนี้อยู่เป็นประจำมันก็จะทำให้เรา ทำใจได้ในในในเมื่อที่เราประสบพบเจอกับปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆโยมช่วงชีวิตคนเราไม่ยาวนักนะ อย่างเก่งก็อยู่ไม่เกินร้อยปีทำสิ่งที่รักทำดีมีสดใสวันพรุ่งนี้ใช่จะเห็นเป็นเช่นไรจงสุขใจทำวันนี้ให้ดีพอที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ทอทอทอทำทันทีนั่นเองนะโยมนะ อย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้าแม้จะก้าวไปอย่างช้าๆก็ตามเพราะทุกก้าวที่เราเดินทางล้วนเต็มไปด้วยคุณค่าในการใช้ชีวิตของเรา นะฮะมันจะเป็นประสบการณ์ นะ ในการเดินทางของชีวิตของเรา โยมเขาว่าชีวิตของคนเรานั้นเหมือนกับเทียนเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเทียนเล่มนี้จะไหม้จนหมดเชื้อหรือว่าโดนลมพัดดับไปเสียก่อน ทั้งๆที่ยังมีเชื้อ และยังมีเทียนไขอยู่นะชีวิตคนเราอย่าประมาทนะโยมนะเปรียบเสมือนกับเทียน เทียนเนี่ยมันดับง่าย ชีวิตของเราก็เหมือนกันแต่ต่างจากเทียนเทียนมันดับไปแล้วสามารถจุดขึ้นลุกขึ้นได้อีกนะแต่ชีวิตคนเราไม่เป็นอย่างนั้นโยม ทีนี้ญาติโยมสาธุชนก็ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปลวงชนแม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ เพราะชีวิตคนเราเกิดมาบนกองดินทำมาหากินบนกองงานสุขสำราญบนกองเงิน เดินเข้าไปบนกองฟอนนอนอยู่บนกองไฟตายไปก็เหลือแต่กองกระดูกแล้วก็ไปกองอายะ ให้ลูกหลานน้อยไปรับที่เชิงตะกอนนะฮะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนชีวิตคนเราไม่แน่นอนแต่ทุกคนต้องได้นอนก็คือตาย นะฮะ โยม เขาว่ามีสามเรื่องที่น่าเสียใจในชีวิตนะพบครูดีแล้วไม่เรียน พบเพื่อนดีแล้วไม่คบและพบโอกาสแล้วไม่คว้าไว้นี่น่าเสียดายมากเลย นะฮะ ฉะนั้นใครมีโอกาส ใครมีครูดีใครมีเพื่อนดีต้องรีบคว้าเอาไว้ อ่าทีนี้วิธีทำให้รักยั่งยืนนะโยมนะ อดทนเหมือนอูฐ ไม่พูดเหมือนปลา ซื่อสัตย์เหมือนหมาแกล้งโง่เหมือนควาย นี่จะทำให้ชีวิตคู่หรือว่าทำให้ ความรักของเรายืนยาวนานนะโยมนะ ใครที่ความรักมีปัญหา ให้แก้ด้วยวิธีนี้นะโยมนะ สี่วิธีนี้โยมที่จะทำให้รักของเรายืนยาวอดทนเหมือนอูฐอูฐนี่มันอดทนนะโยมนะเดินในทะเลทรายน้ำก็ไม่มีแห้งแล้ง ไม่พูดเหมือนปลาปลาเนี่ยมันพูดไม่ได้นะโยมนะ ซื่อสัตย์เหมือนหมาเนี่ยโอ้หมาเนี่ยมันซื่อสัตย์ใครให้อะไรมันมันจำได้ นะฮะแล้วก็มารักเจ้าของด้วยแล้วก็แกล้งโง่เหมือนควายที่จริงควายไม่ได้โง่นะโยมนะ อ่าคนมากกว่าที่โง่พอผิดหวังหรือว่า อกหักก็นู่นปีน ไปบนตึกชั้นที่สิบกระโดดฆ่าตัวตายผูกคอตาย นะกินยา ฆ่าตัวตาย ไม่เห็นควายตัวไหนมันกินยาฆ่าตัวตายมัน ควายตัวไหนก็อกหักกระโดดตึกสิบชั้นตาย นะโยมนะฉะนั้นแกล้งโง่ให้เหมือนควายควายมันไม่ได้โง่หรอกโยมแต่เขาเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ โยมอยากจะฝากว่าทำตัวให้มีคุณค่ากับเวลาที่เหลืออยู่อดทนสู้โชคชะตาอย่าท้อถอยหัดเดินหน้าไม่ใช่มัวแต่รอคอย จะดีมากหรือดีน้อยก็ขึ้นอยู่ ที่ตัวเรา นะ ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิดชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้นความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละไม่ได้อยู่ที่ใคร นะ เราไม่ได้ดีไม่ได้ชั่วเพราะปากคนอื่นหรือคำพูดของคนอื่นแต่เราจะดีจะชั่วบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ นะฮะ เพราะว่าสิ่งที่ทนที่สุดคือหน้าสิ่งที่กล้าที่สุดคือใจสิ่งที่ไวที่สุดคือปากสิ่งที่มากที่สุดคืออารมณ์สิ่งที่คมที่สุดคือคำพูด โยมหน้าใจปากอารมณ์คำพูด นะฮะ ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิดนะ ทีนี้โยมถ้าโยมขืนทำแล้วจะช้ำใจนะอย่าทำงานจนป่วยตาย อย่ามีความสุขที่ผิดศีลธรรม นะ อ่าอย่าทำงานจนลืมตาย ขออภัยอย่าทำงานจนลืมป่วยตายอย่าหลงเสน่ห์อ่าอย่าทำงานจนลืมป่วยตายอย่ามีความสุขที่ผิดศีลธรรมอย่าสบายจนเคยตัวอย่าบ้าฟังคำคนสอพอ นะฮะ อย่ารวยบนความช่อฉน นะฮะ อย่าเป็นคนไม่เหมาะกับงานอย่าคบคนมองโลกในแง่ร้าย อย่าเป็นชาวพุทธแต่พึ่งใส อย่าเก่งอยู่ผู้เดียวอย่าใช้พระเดชจนลืมพระคุณอย่าชำนาญในเรื่องชั่วช้า อย่า ลืมใครผู้เคยทำคุณอย่าทำทานกับคนไม่เห็นคุณค่า และอย่าหลงเสน่ห์อย่า อย่าแต่อย่าจำแต่เรื่องร้ายอย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่ารอให้พระเจ้ามาช่วยอย่าให้คน อย่าเป็นคนเห็นแก่ได้ นะอย่าปากหวานจนเสียระบบ นะอย่าขายศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์อย่าสนใจแต่เรื่องของตนเองอย่าเที่ยวเกินขอบเขตอย่าพึ่งใบบุญคนอื่นตลอดกาลอย่าเมามัว กินกามเกียรติอย่าปลูกต้น กลางต้นไทรอย่าสนับสนุนคนพาลและ อย่ายกเงินตาให้เป็นพระเจ้านี่โยมถ้าโยมขืนทำแล้วโยมจะช้ำใจนะโยมนะ อ่ะทีนี้ญาติโยมสาธุชนเกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ นะฮะ ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้าถึงลำบากอย่าไปโทษโชคชะตาทุกข์หนักหนาอย่าไปโทษเวรกรรมพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำ ทุกวันมั่งโยมอยากสบายจงอย่าท้อแท้เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครติใครว่าอย่าไปสนอย่าไปจำจะสูงหรือต่ำเราได้คิดเอง นะฮะชีวิตของเราเกิดมาต่างกันก็เป็นเพราะว่าสร้างกรรมมาไม่เหมือนกัน นะฮะ โยมมีนักปราชญ์จีนท่านหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่าดังนี้นะดวงตาที่สวยที่สุดคือดวงตาที่มองแต่สิ่งที่ดีในตัวของผู้อื่น มือที่สวยที่สุดคือมือที่ฉุดดึงผู้ที่ล้มให้ลุกขึ้น ขาที่สวยที่สุดคือขาที่ก้าวเดินด้วยสติและปัญญา ปากที่สวยที่สุดคือปากที่พูดด้วยความรักและความเมตตา ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิดนะ โยมหัดทำบุญคนเดียวให้เคยชินหัดกินข้าวคนเดียวให้เคยชิน หัดนอนคนเดียวให้เคยชินหัดเที่ยวคนเดียวให้เคยชินเพราะเวลาที่เราไม่มีใครเราจะได้ชินกับสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามโยมเพราะเราชินแล้ว เราเคยแล้ว เราเคยทุกข์แล้วเราเคยร้องไห้แล้วเราเคยเสีย เขาไปแล้ว นะฮะ โยมเราท่านทั้งหลายควรที่รู้จักขอบคุณบ้างนะขอบคุณความลำบากที่ให้รู้จักความอดทนขอบคุณความยากจนที่ช่วยคัดคนจริงใจไว้ ขอบคุณความมีน้ำใจที่ช่วยบอกใคร ใจจริงขอบคุณทุกๆสิ่งที่ผ่านมาที่ช่วยใจให้เข้มแข็ง ต้องรู้จักขอบคุณบ้างโยม ขอบคุณขอโทษ ให้อภัยนี่เป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านอยากจะให้มีโยม ถ้าทุกคนรู้จักขอบคุณรู้จักให้รู้จัก ให้อภัยโอ้โลกของเราจะสันติสุขและศิวิไลเลยแหละโยม โยมให้กำลังจากใจกับตัวเองมากๆบอกกับตัวเองว่าโชคดีที่วันนี้มีความทุกข์เพราะเมื่อผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ความสุขจะรออยู่เบื้องหน้า ดังนั้นจงใช้ความทุกข์สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับชีวิตตัวเองนะโยมนะ โยมก็ในโลกใบนี้มีทั้งคนชอบเราและไม่ชอบเราต่อให้เราดีแค่ไหนคนที่ไม่ชอบเราก็ว่าเราไม่ดี ต่อให้เราไม่ดีแค่ไหนคนที่ชอบเราก็ว่าเราดีซึ่งเป็นสัจธรรมโยมจึงควรที่จะปลงแล้วก็ต้องปล่อยวาง เห็นทุกอย่างเป็นเรื่องปกติธรรมดา โยมคนทุกคนล้วนมีวันแย่ๆก็แค่วันหนึ่งเดียวนะฮะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปรอสักพักสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเองขอเพียงเราคิดดีทำดีพูดดีเป็นคนดีไว้นั่นเองนะฮะ เขาบอกว่าเสียใจในตอนที่ผิดคิดได้ในตอนที่สายคิดถึงในตอนที่เสียไปเสียดายในตอนที่จากลา นะ เผลอโง่ในตอนที่โกรธขอโทษในตอนที่ช้ารู้ตัวในตอนที่หมดเวลาเห็นค่าในตอนที่จากไป นี่ ญาติโยมสาธุชนฝากให้เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับเราท่านทั้งหลาย นะก็แล้วกันเนาะโยมเนาะอืม อ่ะทีนี้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย อย่าดีใจจนเกินไปอย่าเสียใจจนเกินไปอย่าร้อนใจจนเกินไปให้อยู่ในความพอดีนี้สวยงามมาก นะโยมนะถูกหลักศีลธรรม นะฮะ ยามมีก็ต้องเก็บยามเจ็บก็ต้องจำยามทำก็ต้องคิดยามผิดก็ต้องแก้ไข ยามแค้นก็ต้องให้อภัย ยามท้อแท้ไม่เหลือใครก็ต้องให้กำลังใจตัวเราเองนะโยมนะ อยู่ให้มีศักดิ์ศรีดีให้มีคุณค่าบ้าให้มีผลทนให้มีเป้าหมายและตายให้มีคนจำนะโยมนะ นี่ ให้โยมเอาไปใช้ในการ ดำเนินชีวิต นะแคร์คนมากก็ไม่ไหวโยมใส่ใจมากก็ไม่ดีเกรงใจมากก็ลำบากเมตตามากก็เดือดร้อนทุกอย่างต้องพอดีถึงจะดี นะเมตตาเกินเหตุมันจะมีเปรตเต็มวัดมีเปรตเต็มบ้านนะโยมนะ ใช้แต่พระคุณไม่ได้ต้องใช้พระเดช ธรรมภาพเคยใช้แต่พระคุณมาแล้วไม่เคยใช้พระเดช นะฮะเขาจะเหลิงเขาจะหลงนะฮะ โยมศีลไม่ได้อยู่ที่พระธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดเงินไม่ได้อยู่ที่เศรษฐีแต่ศีลอยู่ที่กายใจของเราธรรมะอยู่ที่สติของเราและเงินอยู่ทุกที่ที่มีความขยัน นะ เอาละก็ฝากให้ญาติโยมสาธุชนได้เป็นข้อคิดก็หวังอย่างยิ่งนะ สาระธรรมที่กับผมหรือว่าธรรมภาพนำมาพูดจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้เราท่านทั้งหลายได้นำไป คิดนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สถาพร สืบต่อไปนั่นเองนะฮะ